ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็นรัฐบาลไทยของปู่สามเงาเนาะค่ะ ค่ะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วด่วนๆส่ง รูปมาทาง ไลน์ เนาะค่ะ ก็ฟ้าวสิมาลงให้ปู่เนาะค่ะฮอดมื้ออื่นจะบ่มีเวลาเนาะค่ะ ถ้าบ่ลงมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็จะลืมเนาะค่ะ ก็เลยสิฟ้าวมาลงให้ปู่สามเงาเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดโอกาส เอฟ ซี จะได้ไป เอาไปวิเคราะห์เนาะค่ะ ถ้าลงมื้ออื่นหา เอฟ ซี บ่เห็นนะคะ ก็สิฟ้าวลงให้ด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้สิได้บ่ติดตามหน่อยนะมื้ออื่นคันสิลงมื้ออื่นก็เลย เพิ่นส่งมาว่าหั้นก็เลยสิฟ้าวมาลงให้เพิ่นด่วนๆเนาะ เป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ค่ะ เลขปู่เพิ่นก็จับสามตัวสองตัวเนาะค่ะ ค่ะ เลขเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เน้นให้นะคะ ส่วนมากจะเป็นเลขสามตัวเนาะค่ะมีเลข เลขเด่นเลขจับสามตัวแล้วก็จับคู่เนาะค่ะ มักตัวใดก็เอาไป พิจารณาคัดสรรเอาเนาะค่ะ เอาไปเปรียบเทียบหลายใส่หลายๆท่าน หลายๆอาจารย์ที่ว่าเลขฝันหรือว่าสูตรคำนวณ ก็ลองเอามาวิเคราะห์เบิ่งเอามาเปรียบเทียบใส่กัน ว่าเราจะมักของอาจารย์ใดแม่นๆจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็เอาไปเลือกก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ เอาไปคัดสรรดีๆก่อน ก่อนเราจะลงทุนไปเนาะค่ะ จั่งสิบ่ได้พลาดโอกาสเนาะ บ่ได้พลาดโอกาสดีๆเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะ ก็สิฟ้าวลงให้เพื่อจะได้มีเวลาไปวิเคราะห์เนาะค่ะ ลงช้าหลายก็จะบ่มีเวลาวิเคราะห์ เนาะค่ะ เลขโทรก็ได้เอามาเว้าเนาะค่ะคันฮอดมื้ออื่นย้านลืม เห็นแล้วก็ฟ้าวเลยล่ะ คันฮอดมื้ออื่นลืมอีหลีมื้ออื่นมันก็สิยากเนาะค่ะ ตื่นขึ้นก็แต่เช้าก็ไปหา ถ่ายในบ้านโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเก็บตกโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเนาะ ก็จะลืมถ้าบ่ฟ้าวลงเนาะค่ะ ของอาจารย์ใดท่านใดมาช่วงนี้ก็คือฟ้าวไล่ลงให้มันหมดเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันเลขมันจะออกแล้ว สิบ่เอามาเก็บไว้ เก็บค้างไว้เนาะค่ะ ลงให้หมดหมดไปเลยเนาะค่ะ มีของอาจารย์ใดแหน่ท่านใดแหน่ก็ ส่งมาทางช่องเราก็สิ ลำเลียงลงให้หมดเนาะค่ะ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็ได้ ของปู่ก็สิฟ้าวลงให้ด่วนๆเนาะค่ะ ค่ะ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเราก็มีทั้งเลขเพื่อนบ้านตำลาวทั้งรัฐบาลไทยครบสูตรบ่ว่าสิว่าฮานอยค่ะเลขฮานอยก็ยังมีอีกเนาะค่ะของพอลี่เนาะค่ะ พอเพิ่นเลขครบสูตรก็รวมอยู่ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเนาะค่ะก็มีทั้งฮานอย เลขลาวเลขรัฐบาลไทยเนาะค่ะอยากเบิ่งอันใดสามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะค่ะมีครบสูตรเนาะค่ะผู้ใดมักเบิ่งก็เข้าไปย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะฮานอยพอลี่เพิ่นก็ลงซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะถ้าบ่ลง เอฟ ซี ก็ถามหาเนาะค่ะก็เลยจำเป็นต้องได้ลงให้ทุกมื้อเนาะค่ะพอลี่ก็ได้มื้อนี้เลขปู่ให้มากับอ่ามีเด่นสามเด่นแปดเด่นสี่เนาะค่ะเลขเด่นเพิ่นจับสามตัวเก้าสามหกเก้าแปดหกสามสี่หกสี่หกสามแล้วก็จับคู่ให้สองคู่เนาะสามหกกับแปดหกเพิ่นจับสองคู่เนาะค่ะส่วนมากจะเน้นที่เลขสามตัวเนาะค่ะอ่าอ่าพิจารณาเอาค่ะมักคู่ใดผู้ใดทุนน้อยก็เลือกเอาเนาะค่ะเลขจับคู่บ่หลายเนาะค่ะมีสามหกกับแปดหกสองคู่เนาะค่ะส่วนมากสิเน้นไปที่เลขสามตัวเนาะค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะอ่าอยากให้ตามอาจารย์ใดท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะทางช่องเราก็จะนำตามให้เนาะค่ะซุมื้อนี้แม่ตุ๋ยก็บ่ค่อยไลฟ์สดเนาะค่ะเลขลาวก็ได้ไลฟ์ก็บ่ค่อยนั่นเนาะค่ะบ่ค่อยมี เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดก็เลยนั่งไปนั่งมาก็เลยเหงานอนก็เลยบ่อยากไลฟ์เลยเนาะค่ะเป็นแบบจั่งใดล่ะเป็นไลฟ์บ่ม่วนเนาะค่ะคือว่าล่ะเราบ่ได้ไลฟ์ติดต่อกันเป็นช่วงเทิงช่วงเทิงช่องช่องบ่ทันใหญ่ช่องน้อยเนาะคนก็บ่ทันค่อยนั่นปานใดไลฟ์สดคนก็บ่ค่อยเข้ามาเบิ่งไลฟ์ปานใดเนาะค่ะแม่ตุ๋ยก็เลยขี้คร้านไลฟ์นั่งเหงานอนเนาะค่ะไลฟ์สดก็ได้ก็สิมี เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งอยู่บ่หลายเนาะค่ะ เอฟ ซี ทักเข้ามาจั่งซั้นจั่งซี้ก็สิพอมันอยู่อันนี้ก็โดนโดนก็เข้ามาเทื่อละน้อยน้อยก็แม่ตุ๋ยก็อายุก็หลายแล้วเนาะค่ะก็นั่งมันก็อยากนอนเนาะค่ะนาน เอฟ ซี นานเข้ามาทักทายหลายก็นั่งเหงางกเหงางากอยู่ก็เลยบ่ค่อยไลฟ์ปานใดเนาะค่ะซุมื้อนี้ก็ได้ ขนาดเลขลาวพอลี่พอลี่เข้าดูๆกับ ธรรมดาต้องได้ไล่ดูอยู่แต่ว่าก็ ภายในหกตัวน่ะมันเข้าค่ะแต่ว่าเมื่อวานมันจับหกศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ แต่ว่าแม่ตุ๋ยก็ได้อยู่สิบบาทค่ะ ผู้ใดนั่นก็บ่มักอันเพิ่นจับให้ก็ไปจับเอาก็บอกเว้าอยู่ตลอดเนาะค่ะ ไปจับเอาเองค่ะ อยู่ในชุดรวมนั่นก็เข้าเจ็ดศูนย์เพราะว่ามื้อใดมีลาวมันมักสิออกลาวมันก็เข้าอยู่ประจำเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดเขาเจ้านั่นเขาเจ้าก็ได้อยู่เนาะค่ะ ลางเที่ยพอลี่จับบ่ได้เขาเจ้าก็ไปจับเอา มันก็เข้าภายในหก จับได้บ่จับบ่ได้ก็ อยู่ที่ดวงเราเนาะ หมายถึงว่าเว้าเพิ่น มีนั่นมันเข้าอยู่แล้วเนาะค่ะ เราต้องมักตัวใดเราก็ไปดึงเอาเมื่อวานมันก็มีหกศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ แม่ตุ๋ยก็ซื้อหกศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ได้พอได้ค่าปลาทูอยู่เมื่อวานนะคะ ค่ะ ถูกซะได้ก็ดีนะคะเพราะแต่ว่าถูกก็ เราก็ดีใจนะคะถูกเลขนี่ ห้าบาทสิบบาทดีใจบักคักนะคะค่ะ ค่ะ สรุปเลขปู่สามเงาเนาะค่ะ ค่ะ รัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งกุมภา หกเก้าเนาะค่ะ ค่ะ ที่ ค่ะตามนี้แคปหน้าจอไว้ค่ะค่ะ ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆ โชคๆมันๆวันที่หนึ่งคือมื้ออื่นเนาะค่ะ สามตัวแตกสองตัวแตก ให้ปังๆเลขปู่สามเงารัฐบาลไทยวันที่หนึ่งกุมภาหกเก้า ให้โชคๆมันๆ เอฟ ซี ลงทุนหน่อยๆก็ให้ได้กลับมาหลายๆ ให้มีโชคมีชัยให้ ถูกหลายๆ ซื้อตัวใดก็ให้ถูกให้มันๆมื้ออื่นก็ได้สวัสดีค่ะ